สวัสดีค่ะ ข้าวอินโดนะคะ นี่อันนี้คือข้าวอินโดนะ ใครอยากเล่นแบบอินโดกับเราก็เม้นมาเลยนะ เดี๋ยวเราให้ ไอ ดี ใต้ล่างไปนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องไปคัดลอก ไอ ดี ก่อนนะโอเค เข้าเซิร์ฟไทยกันเลยนะคะ คือแบบอย่าล้อเลียนเสียงนะ คือเสียงเราเวลาพูดแบบนี้มันจะเป็นเหมือนเสียงออกผู้ชายผู้ชายอะ แต่ถ้ามาพูดจริงๆนะอืมจะแบบ เดี๋ยวพูดให้ฟังเลยนะคะ จะแบบนี้นะ ว่า นี่นะคะทุกคนนี่คือการเข้าอินโดของเรานะ ก็จะพูดแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะลดเสียงไปนิดนึง เข้าเซิร์ฟไทย ใครอยากเล่นแบบเซิร์ฟไทยกับเราก็เม้นมาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ด้วย คือเราไม่ คือเราไม่ค่อยสนใจอะไรเลยอะ เพราะแบบเราถ่ายคลิปตอนเราเล่นเกมไม่ได้แล้วอะ คือคิดดู จี เอ็ม นะ จี เอ็ม ขอให้หนูถ่ายคลิปก่อนได้ไหมคะ ขอให้หนูถ่ายคลิปก่อนได้ไหมคะ แต่ถ้า จี เอ็ม มาเห็นคลิปนี้นะ <sighs> คือแบบต้องขอโทษ จี เอ็ม ด้วยนะคะที่ไปด่าค่ะ โอเค ดูดีว่ามันจะมีอะไรให้แลกบ้าง โอ้โห มีแต่ของกระปุกกระปุกอีกแล้วเหรอ โอเค ค่อยไปต่อกัน อีพี
เราเล่นยัง
สองนะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี สอง